เพิ่นนั่งอยู่เทิงเตียงท่า เข้าไปเนาะแต่ว่ามันนี่เป็นขาวเบิดดอกนำข้างๆมันนี่เป็นสีขาวเบิดเลย เพิ่นเลยว่า อยากมาแม่มาเอาตัวดีว่าซั่นก็เลยย่างไปเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษน้อยๆแล้วเพิ่นก็เดมาให้เลยครับนี่เพิ่นเขียนจังซี่เลย แบบกระดาษสี่เหลี่ยมน้อยๆจังซี่เนี่ยมาจังซี่
เพิ่นเขียนขึ้นน่ารัก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นบ่ปู่กับย่านะครับ เป็นเสียงแบบคือจั่งคนมาหุ่มเบิ่งคือจั่งเพิ่นเป็น ผู้ปล่อยเลขปล่อยเบอร์นะครับเราก็ไปหุ่มเพิ่น
อยู่นี่บ่
ครับ
นอน
เมื่อกี้
นอนอยู่นี่
มีขี้หูขี้ตาอยู่เนี่ย
ตาแดงจึ้งครึ่งอยู่นี่
169กับ77ว่าซั่นเปิดแต่มานั่งลง
บ่
ลุกขึ้นมา169กับ77เลยมันลุกขึ้น
ลุกขึ้นมา
เป็นบ้าเบ้าเลย ละมือหนามันบ่
ปู่คือบอกได้บ่
เป็นเสียงปู่หรือเสียงยาปรากฏว่า
จำบ่ได้ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อันเว้าแหมเพิ่นบอกว่าเขียนมาให้เลยแหมครับ
โอ้เพิ่นเขียนให้
กระดาษน้อยๆเนี่ยเขียนแบบ169แล้วก็เขียน77ให้เลย ครับ
เอาเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายซั่น
มันมีทั้งสองครับแบบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ว่าเป็นคนหลายๆเอาคือจังหวะเฮาว่าเอาก็มันก็เป็นแต่นอนจนไม่แห้งแท้ติ
ครับ เป็นคนหลาย
มาทั้งปู่ทั้งยา
ก่อนสินอน
เออก่อนสินอน
ปู่ลงนี่เอ้าคันสิเข้าฝันก็ไปเข้าน้องอั้นบ่เด้อ
เอาคือบอกได้แท้ติ
ผู้พ่อให้ห้าว่าน่ะ
แม่น
เพิ่นนอนข้างกัน
เออเอาหัวจุ่มกันมานี่
มาจู้กัน
พอดีมานั่งลงมันก็ตื่นพอดี
ง่วงเงี้ยขึ้นมาพอดีท่มมุกข่อยอยู่นี่พอดีดินี่
หันหัวไปทางอัน
คือมาเร็ว
พี่ดีมีแตาธาตุนี่บัดนี้
หันหัวมีแต่เจ้าของ
นั่น
มีแต่เฮียนหลังงาม
เพราะว่าล่อหลวงพี่เพราะว่าอั่น ไทบ้านลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาหลาย
ฟังนะน้องอั้น
น้องอันเลยนอนท่า
ฝันว่ามีปู่กับย่าเพิ่นมาเขียนเลขให้ไหมครับ
ๆปูกับยา
ครับ แบบมันเป็นเตียงอยู่แล้วเข้าไปย่างไปหาเพิ่นเพิ่นเลยว่ามาเชียวโตโตดีให้ว่าซั่นเด้เพิ่นเลยเขียนให้เลย169แล้วก็77
169กับ77
ครับ
จังเป็นจัง วัดสารวัตรนิมิตพี่น้องวัดที่นี่
แม่นอีหลีล่ะนั่นน่ะนั่นนั่นป้ายวัดน่ะ
นี่อยู่หน้าประตูโค้งเลยเนาะ
อีหลี
นอนใส่ประตูโค้งค่ะ
ขณะที่นอนรอพระอาจารย์เพิ่นน้องอันเนาะ
ตื่นกันได้ง่วงเงี้ยนำเลยบ่
ยังตาแดงจึงคืงอยู่
สีคิ้วคิ้ว
ก่อนสินอนพ่อเฮียเราว่า เอากับปู่ย่าอยู่นี่คันสิมา
คันนี้ก็มาเข้าฝันก็มาเข้าฝันนั่นเด้อว่าซั่นเด้
คันสิมาเข้าฝันกับมาหาน้องอันเด้อว่าติ
นอนบ่แม่นพอสมงอยู่บ่
พ่อ
ตะเพ่นพุ่นเนาะ
ฝันได้เลขไหมอาจารย์ นอนกลางเว้นนี่ไหม
น้องอันฝันกลางเว้นเนาะค่ะ
อืม
ฝันกลางวันระหว่างรอหลวงพี่โต้ง
ฝันกลางวันดิบๆพี่น้อง
ปู่กับย่ามาเขียนให้
ก็บ่แน่ได้มาเที่ยมานี่เที่ยแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะค่ะ
169ที่ห้วยก็ซื้อไว้แต่59แต่เนาะสิได้ซื้อ69ตัวนี้
กลับไปซื้อนะ อยู่ท้ายรถเขียน168วะ
169 169
เอา169บ่ท้ายรถน่ะ
169กับ38
เอ้าแม่นหวะ
ไปเบิ่งดีๆเด้อเจ๊ดำ
บ่
169
เพราะว่าขับรถน้ำกลนเจ๊
กับ77
เอ้า ได้ไปเบิ่งอยู่เด้อ
77บ่ได้กลับ แต่ว่าเฮาหมุนตั้งแต่169ละ
ครับ
1619เฮ้อเลขเก้ากับเลขหกโอ้มันอยู่นำกันแล้วบ่เป็นหยัง
ใช่รถเจ้าแล้ว169เจ๊ด
บ่เขาเจ้าเขียนไว้นั่นบ่
ำได้เขียนให้เจ้า
บ่รู้เลย บ่รู้ว่ากูเขียน
ห้วยสิได้เฝ้าซื้อไว้ตัวนี้
พากันซื้อแต่59เตี้ย
169เด้อพี่น้องน้องอันนอนอยู่วัด สารวันนิมิตรสารวันนิมิตร
โอ้เพิ่นนอนเป็นชั่วโมงพุ่นเด้
นอนจนอิ่มพุ่น
ตะเพนตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง
ใครอยู่บ่ไปเที่ยวน้ำปูน้ำยา
เว้ยแต่มานั่งลงเนาะ
ฮอดบ่เว้าหยังบ่พูดพร่ำทำเพลง
ว่าซั่น169กับ77ซั่นเว้าอีหลินมัน
ตั้งกล้องกับว่าท่านว่ะ
บ่ทันติ เพิ่นกำลังมาบ่แล้วง่ายเนาะ
สีกี่หูกี่ตาขึ้น
ครับ
อืม
ปูกับยาเดี๋ยวโอ้เพิ่นใส่สุดสีใดตรงนั้น
ก็ยังแบบชาวบ้านธรรมดาครับ
แล้วเพิ่นนั่งอยู่ทั้งเตียงแมันบ่
มันจะเป็นเตียงประมาณนี้เลยครับ
อ๋อ
แล้วเพิ่นนั่งอยู่ทั้งเตียงถ้า
อืม
เข้าไปเนาะแต่ว่ามันนี่เป็นขาวเบิดดอกน้ำข้างๆมันนี่เป็นสีขาวเบิดเลย เพิ่นเลยว่า อยากมาแม่มาเอาตัวดีว่าซั่นก็เลยย่างไปเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษน้อยๆแล้วเพิ่นก็เดมาให้เลยครับ
ก็เลยเปิดเบิ่ง
ครับมันก็เป็น169แล้วก็77ครับ
เพิ่นเขียนเรียงกันเลยบ่หรือว่าเขียน
บ่เขียน169อยู่ข้างเทิงแล้วก็เขียน77อยู่ข้างล่างนะครับ
อืม
ซื้อง่ายบ่
สองตัวบนสองตัวล่างเลย
ครับ77แม่
เอาสาธุเด้
กับ 77เป็นหยังไง
อ
เป็น71 11
11บ่
เอาแต่ว่าเพิ่นนั่นน้องอ่านเห็นเป็น77กะระวัง11กับ
กะระวัง
71
1กับ
ครับ
71สิว่า
ก่อนสินอนน่ะเจ้าของเว้าหยังบ่ เว้าแต่ปู่ถือ
มีแต่ปูถือบ่ครับบ่ได้เว้าหยัง
น้องอ่านนอนเลย
ครับ
ปูสาดลงแล้วกันมานอนข้างปู
นอนลงเลย
คอยให้ห้าพุ่นน่ะ
หลับทั้งสองแต่ว่าไหนห้าตื่นก่อนบ่ขนาดคนเว้าแซวๆยังหลับเซย
คอยห้าบอกว่าไปเข้าฝันน้องอันเด้อ
ครับ
ว่าติมาอีหลี
คันสิบอกก็ไปเข้าฝันน้องอันหรอเด้อ
คันสิบอกตัวดีตัวเด็ดก็ได้ติ ก็ให้มาเข้าฝันน้องอั้นโลดว่าซั่น
ครับ
ปรากฏว่ามาอีหลี
เพิ่นเขียนให้เลยติน้องอัน
9กับ77
มาเอาตัวดีติ
ครับ แล้วก็เดกระดาษมาให้เลยกระดาษน้อยๆกระดาษสี่เหลี่ยมน้อยๆเขียนแล้วก็เดมาให้เลย
สิบ่ได้จัดหนักไว้บ่บาดนี้
เอาเขียนเขียน
บ่ฝันหลายงวดแล้วนี่ยังจะบอกถึงงวด
แม่น
เขียน
น้องอันนี่ฝันนั่นนี่น้องอันไม่ธรรมดานี่ครับพี่น้อง
วัด
ตั้งแต่งวด97มานี่เพิ่งเป็นงวดนี้เพิ่งมาฝันได้ตัวเลขแบบ ชัด
ชัดๆคืองวดนี้
ๆครับ เพราะว่า2งวด3งวดที่ผ่านมา
มันบ่ชัดเจน
แม่นครับมันบ่ได้เลขมันบ่ได้ตัวเลขเลยมีแต่แปล
อ๋อมีแต่อุ้มปะตอง
แม่น
งวดก่อนน่ะอุ้มปะตองหรือว่าเลขสิตอง
เรือเป็นหยังเนาะ
เรือเป็นหาตัว
แม่น
แต่ตอง
เรือเป็นหน้า
ให้ตัวซ้ำคนขึ้นเรือ
ปลาตองสิตองก็ยังว่าสิตองยังบอกให้รูดเป่าเนาะพี่น้องก็บ่รูด
มีแต่ตอง66 88 99
88
แต่ว่าเลขสิตองอ้าแห่งตองบ่ถือซื่อ
ตองว่าถูกเนาะ
ถ้าบ่ตีเรือเนาะ
งวดนี้บ่ได้มีปัญหางวดนี้บ่เป็นปริศนาพี่น้อง
มาเป็นโตเลย
169กับ77
ได้เป็นตัวเลย
ๆปันแม่นเด้อค่ะน้องอัน
จัดเต็ม
บรรยากาศที่น้องอั้นมานอนก็น่าฝันอยู่นะครับผม
ที่แรกว่าจะกินหัวไปทางนั้น มันเลยกินหัวมาทางนี้ ไม่กินหัวทางนั้นไม่ได้เอาหัวจุ่มกันอั้นเอากันสิขอฟันกับขอฟันน้องอั้นเหมือนเด้อโกนไผโกนมั่นแบบว่า
ถ้ากันมาอยู่ว่าเป็นตะนอนเสียบแต่ท่าน
มีแต่ถ่วงเนาะ
บ่อยแต่มานั่งลง มันก็ลุกโพ่โว่ขึ้น ได้เลขบ้านซื้อเอาลวด169กับ77ว่าสั่น
แต่ว่าฝันเนี่ยมือเว้นส่วนมากสิคิวเด้
โอ้ยคิวแล้วเนาะ
เฮ้ยแห่งอยู่ไสนี่
อยู่วัดยิ่งขลัง
มาครั้งแรกผม
มาครั้งแรก
พร้อม
อยู่วัดบ่วัดธรรมดาเด้มีแต่เฮียนเพิ่น
นี่เพิ่นเขียนจังซี่เลย แบบกระดาษสี่เหลี่ยมหน่อยๆเขียนเนี่ยมา
เพิ่นเขียนขึ้นนารานี่บ่
เขียนแบบนี้บ่
แบบนี้อะ
นี่เพิ่นเขียนให้แบบนี้เลยครับ
เขียนแบบนี้เลยติค่ะ
ครับ
ตัวสีใด
ตัวสีแดงเลยครับปากกาแดง
แดงจึง
โอ้นาราเอาปากกาบ่ถือเขียนตัวนี้
โอ้เออเนี่ยเอาตัวของพ่อ
เขียนแล้วก็วงพร้อมนี่บ่
ครับ
จังเป็นจัง
โอ้ตัวเดียวกับท้ายรถพี่บ่าวเลยไม่รู้ใครเขียนไว้ให้
แหม
จักไปเขียนไว้
ได้ท่วงอยู่
โอ้นี่เพิ่นแบบนี้เลยมันบ่น้องอัน
แบบนี้ครับเขียนใส่กระดาษน้อยๆให้แบบนี้เลยครับ
วงกลม169ให้
ครับ
ด้วย โอ้
จังบ่หวานนี่พี่น้อง
นี่นะคะ ฝันกลางวันที่วัดสารวันนิมิตรนะคะ จังหวัดหนองคายน้องอันมาเทียแรกนอนล่อหลวงพี่โตกเนาะค่ะไหนห้าว่าไปเขาฟันน้องอันเด้อสันนอนหันหัวใส่กัน มาเขาฟันอิลิเป็นปูกับยาผู้ชายกับผู้ยิ่งเอิญไปเอาตัวดี เขียนให้แบบนี้เลยเนาะค่ะ วงกลมให้169นะคะโศกโศกมันมาเด้อค่ะ FC